สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีวันละหลายหลายรอบเนาะ อ่ะมาดูตามที่น้องๆต้องการพี่เตรียมไว้แล้วว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่น้องต้องการเนาะ ว่าชุดหุ้นชุดรวมของเรานะพรุ่งนี้นะ เด่นจัด สองหก อันนี้ก็เด่นเหมือนกันนะคะลองดูว่านี่เคอีเช้าก่อนนะ ถ้ามานี่ก่อนถ้าไหลตัวไหนเราก็ไปตัวนั้นนะคะน้องๆค่ะ ที่จริงมีศูนย์ด้วยนะมีศูนย์ด้วยนะแต่มันมันเยอะ ถ้าเราจะเล่นศูนย์เราเราเอาชุดนี้ก็ได้นะคะน้องๆค่ะเกือบจะเหมือนกันค่ะ เนี่ยถ้ามีศูนย์ ก็เปลี่ยนแค่ อะไรอะ อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งหนึ่งสองสี่มีเนาะ อันนี้ก็มีแปดของเราสตาร์นะคะ อันนี้ของเราสตาร์ เนี่ยถ้ามีศูนย์ก็คือชุดนี้เลยฮานอยมัดรวมของเราเนาะ ก็ไม่แน่นะสองชุดเนี่ย แต่ดูแล้วมีมีมีแค่ตัวเดียวนะคะที่เหมือนกันสองตัวเนาะ สองกับหกนะคะน้องๆ ที่เหมือนกัน นอกนั้นก็นั่นกันอยู่ แต่ที่จริงอ่ะฮานอยพี่ก็ชอบชุดนี้ด้วยนะ แต่ว่าทำได้แล้วทำทำไม่เนี่ยหุ้นเราก็ลองมาทำดูก็ได้อย่างนี้นะคะ น้องๆเพราะว่าหุ้นรวมนี้เนาะ มันหลายตัวแล้วก็ แยกไม่ไหวนะคะน้องๆค่ะเราก็ต้องเล่นชุดรวมกันละอะ ในระหว่างสามชุดเนี่ยไหลตัวไหนอะถ้าไหลสองสี่นี่นะเลยนะถ้าไหลสองมีทุกตัวเลยนะ นะ มีทุกหุ้นเลยนะเนี่ยสามชุดนี่นะมีทั้งสามชุดเลยนะ ถ้าไหลสองนี่จะปังมากเลยนะ นะคะน้องๆเนี่ยนี่ก็มีสองสีให้เล่นมีศูนย์สองมี นั่นให้เล่นเนี่ยเนี่ยอันนี้ชุดนี้จะสวยจะสวยมากนะพี่ชอบชุดนี้นะปกตินะเอไอของหุ้นนะ แต่ว่ามันก็มาอย่างนี้ค่ะน้องๆแล้วแต่น้องๆจะเลือกนะแต่พี่ว่านี่นะถ้าเกิดถ้าเกิดมาถ้าไหล สองหกนี่ก็โอนะ นะ วันนี้หกแปดอะไรนะ ที่ไหลสุดยอดเลยมากเลยสองวันแล้วนะแปดนะ เนี่ย เป็นอาทิตย์นะคะถ้าไหลเนี่ยแปดนะเป็นอาทิตย์นะเหมือนเหมือนตอนนั้นนะสามไหลทุกวันทุกวัน สองอาทิตย์มั้งสาม เนี่ยแปดนี่หลายวันแล้วนะคะพี่สังเกตดูนะ พี่เคยมีแปดนะพี่ทำแปดเนาะไหลโหสุดยอดปังปังเลย เอาลองดูสิหกก็ไหลนะ หกก็ไหลมาสองวันแล้วนะคะน้องๆสองวันแล้วนะหกกับแปดไหลมาสองวันละอะ ลองดูพรุ่งนี้สองหกจะปังไหมสีด้วยนะ พี่ชอบสีด้วยนะ สีน้อยกว่าเขาแค่แต้มเดียวนะแต้มเดียวนะแต้มหรือสองแต้มนี่แหละ พี่ก็เอาตัวเด่นขึ้นมาจัดเลยเพราะว่าสีก็เด่นเหมือนกัน อันนี้อันนี้ อันนี้ของเรานะนี่เลือกเน้นๆแล้วนี่ เด่นนี่ฮานอยชุดรวมของเราเนาะ ถ้าจะให้ไอ้นั่นน่ะถ้าจะเอาแค่สองตัวก็สองสามก็ได้นะคะน้องๆ แต่ศูนย์พี่ก็ชอบนะ ไม่รู้ทำไมทำทีไรฮานอยนี่ศูนย์มาเยอะกว่าเพื่อนทุกวันเลย แต่วันนี้ไม่เห็นมาเนาะใช่ไหมคะน้องๆเนาะพี่ล่าศูนย์ไม่มาโน่นไปออกลาวโน่นเห็นไหม อืม ศูนย์พี่อะ ไม่ให้เด่นซะงั้น เนาะใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ไหมล่ะมันออกสอง สองแปดกับอะไรอะ ใช่ไหมศูนย์มีไหมศูนย์ห้าเหรอ เออใช่ห้าศูนย์เนาะ โอ้เสียดายจังเลย โอ้ไม่ต้องเสียดายละก็พี่ทำฮานอยขนาดฮานอยรวมยังไม่มีเลย แปดเนาะ ศูนย์นะมี ศูนย์น่ะเด่นจังเลย แต่พอมาฮานอยไม่ไม่มีไม่มาเนาะโอ้ยตายละศูนย์ อะไรเนี่ยพี่จะขาดไปวันละละตัวมีวันนั้นนะที่ปังมากเนาะเข้าทุกตัวเลยแต่วันนี้ก็ปังนะพี่ให้สองเก้าเนาะ <laughs> สองเก้าอ่ะมาบนมาล่างอ่ะ ทั้งสองนอยเลยอ่ะ พี่ได้ทั้งสามนอยเลยนะสอง ศูนย์สองเก้าแล้วก็ก็เบิ้ลไงรอบแรกสองสองได้สองเด้งเนาะ พอไม้นั่นพี่ให้พี่ฟันเก้าให้ก็เข้าสองบนล่างเนาะ บนล่างเนาะเก้าเนาะ แล้วพี่ก็มาให้อีกสองอีก เออฟันสองอีกรอบบีเนาะก็เข้าสองสี่ด้วยโอ้สามเด้งเลย สองสี่ตัวเจาะด้วยโอ้เจ๋งเป้งวันนี้วันนี้ก็โออยู่นะพรุ่งนี้ขอให้แตกสามตัวเนาะ หลายหลายหลายเด้งเนาะ นะคะ เนี่ยที่พี่ใช้ปากกานี่พี่ก็ลองใช้เนี่ยจะหมดจะหมดจะหมดหมึกอีกแล้วพี่จะไปซื้อสีไหนดี สีพวกนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะน้องๆมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เมจิกเนาะเมจิกบ้านเราอะดีเนาะ เนาะเขียนเขียนได้ชัดมากแล้วก็ หมดยาก เนาะ อืมแล้วก็ถูกด้วย <laughs> เรื่องของเรื่อง บ้านนี้แพงค่ะน้องๆค่ะแพงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ใจมันรักเนาะ พี่หมดไปหลายชุดแล้วไม่เป็นไร สนุกสนุกพี่ชอบ นะ นะคะน้องๆค่ะอ่ะ รวยๆปังๆกันไปเนาะ ดาวีของเราก็เข้าเนาะสอง สอง สองสองอะไรนะเอาอีกละ เป็นคนขี้ลืมเร็วเร็วสองศูนย์เนาะอืมได้สองเด้งอีกแล้ววันนี้เราเนาะ รองท้องไปก่อนเหลือดาวปกติเอาดาวปกติเรามาออกเนาะโอ้เสียดาย เนี่ยพี่ยังดูอยู่เลยเนี่ยดาวสตาร์ของเราไปออกเลยเนี่ยศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์สองมีหมดเลย ครบเลยโอ้ยพอมาทำพอมาดู ยังไงมันก็นั่นไม่ได้หรอกมันเลือกไม่ได้เนาะเพราะของใครของมันเนาะพี่จะเอาไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้จะเดาไม่ได้ คืนเดาอันนี้ไปเนี่ยถ้าไม่ออกอันนี้ก็ตายเลยเนาะ อืม เราเอาเงินเล่นนะไม่ใช่กระดาษเนาะค่ะน้องๆ ใครๆก็ต้องระวังนะคะ การเล่นระวังนะคะ ไม่ใช่ทุ่มนะ พี่เคยเล่นนะ รูดสี่ตัวไม่เข้าสักตัวยังมีเลย <laughs> ขำ ขำตัวเอง โอ้ยตายละ โอ้ยลองรูดดูสี่สี่ตัวอะ อืม จะครึ่งจะครึ่งค่อนแล้ว ไม่เข้าสักตัวเนาะเป็นไปได้เนาะ เออ ตลก อะ ลองดูนะคะ หุ้นชุดรวมของเรา ลองดูว่าจะปังไหมพรุ่งนี้เนาะ ขาดศูนย์ใครชอบศูนย์เอาชุดนี้นะ ชุดนี้นะ ชุดนี้ก็เจ๋งนะ พี่ก็ชอบนะ ชุดนี้ไม่รู้เป็นไรทำไมชอบ ชอบศูนย์หนึ่งสองชอบเลขล่างๆ แล้วก็สี่แปดสี่แปดนี่ก็เจ๋งนะ เออแปดนี้อาทิตย์หนึ่งละมั้ง ถึงอาทิตย์ยังคะน้องๆ โอ้สามก็ยังมาเนาะ เมื่อเช้านี้สามก็เยอะนะ สามเคยมานี่สองอาทิตย์เลยนะสามแปดก็เคยมาบ่อย หกก็มา คอยดูนะ ว่าของเราจะปังไหมพรุ่งนี้ สองหกก่อนนะคะน้องๆค่ะ นิเคอีเช้าของเราสองหกก่อนนะคะ รวยรวยปังปังไปด้วยกันนะคะในฮานอย เฉพาะกิจนะ เฉพาะเริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจนะ วันนี้พี่ก็ปังกี่เด้งอะ สามเด้งสี่ห้าเด้งห้าเด้งค่ะน้องๆห้าเด้ง เชื่อไหมห้าเด้ง ศูนย์สองเก้ามาหมดเลยห้าเด้ง แล้วห้าศูนย์ก็มา โอ้ จะเป็นลม ปวดหัวตึบเลยดีใจ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะน้องๆ ที่ปวดหัวตึบอะดีใจ เกินไปห้าเด้งเนาะถ้าแตกสามตัวอีกเป็นสิบเด้งเลย วันนี้พี่ได้อะไรอะสิบเด้ง ลาวสาวีเนาะลาวสาวี สุดยอด ขนาดเขียนผิดยังเข้าเนาะ <laughs> เพราะพี่มีหนึ่งไง ชอบหนึ่ง ที่จริงอะรู้ไหมคะน้องๆว่าเอาอะไรไปเล่น เอาดาว เอาดาวปกติไปเล่น เอาดาวปกติไปเล่นนะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกเก้าใช่ไหม พี่ทำใหม่ๆมันชอบเข้าอ่ะ ถ้าทำทันเข้านะคะ อันเนี้ยเข้าหลายหลายหุ้นหลายหวย เดี๋ยวพี่จะลองทำดูอีกพรุ่งนี้ถ้าทันนะ กลัวจะไม่ทันมากกว่า ลาวสาเนี่ยสำคัญนะไอ้ที่เข้ายากๆลาวสตาร์บีนี่เราไม่ต้องพูดถึง นานแล้วที่พี่ทำไม่เข้า อย่าเล่นเลยค่ะน้องๆค่ะ อย่าเล่นเลยทำยากมากทำยากมากคือลาวสา เอ้ยลาวลาวสตาร์บีเนาะ อืมลาวสตาร์ที่ว่าทำทำทำง่ายนี่ก็ยัง โอ้วันละสองเด้งก็ยังยากอยู่เนาะ พี่ก็ได้วันละสองเด้งนะลาวสตาร์นะ มั่นใจสุดๆคือลาวสตาร์นะ แต่พอพูดอย่างนี้พรุ่งนี้ไม่มั่นใจละอ่ะ ไปสองสี่แล้วกัน ไม่มั่นใจละ นะคะน้องๆรวยรวยปังปัง ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เจอกันค่ะ นานละคุยนานละ เดี๋ยวไม่นี่เนาะเดี๋ยวเหนื่อยกัน เดี๋ยวไม่มีเวลาดูของพี่อะ ปังปังรวยรวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ